พี่น้องพี่น้อง นกโป่หวีดกำลังสิเข้าฮังพี่น้องเอ้ยพู้นนะพี่น้องมาละมาละมาละพี่น้องเอ้ยมาละพี่น้องเปิดสวยงามพี่น้องสวยงามไป คักปานหยังเลยพี่น้องเอ้ยเอาเข้าฮังละครับพี่น้องไปซ่าๆบัดนี้ไปไปไปเอ้ยพี่น้องเรียบร้อยเข้าฮังแล้วครับพี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้อง ปาด บ่ตื่นเลยครับพี่น้องรอบนี้บ่ตื่นแสดงว่ามันชินแล้วครับพี่น้อง เอ้ย แสดงว่าลูกน้อยใกล้จะออกมาลืมตาดูโลกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยคันเห็นแบบนี้ครับ แม่เขาบ่ย้านแสดงว่า ลูกน้อยใกล้สิฟักแล้วล่ะครับพี่น้องอุ้ย ก็ติดตามต่อไปแล้วพี่น้องจนกว่าจะเห็นลูกน้อยเขาพุ่นล่ะครับ เพราะนกชนิดนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่น้อง สวยงามพี่น้องบริเวณนี้ก็ มีแค่ฮังเดียวนี่แหละครับที่พ้อ นอกนั้นก็มีแต่นกตีนเทียนนกกระแตแต่แวดครับพี่น้องหลายหลายห้องเต็มอยู่พุ่นพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ก็ลมแฮงแหน่จักหน่อยพี่น้องโอ้ ลมเย็นสบายดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องไปลุ้นนำกันแล้วพี่น้องเอ้า สวยงามพี่น้อง นกโปหวีดครับพี่น้อง ลายสวยงามพี่น้อง ขี้อายแน่ครับพี่น้องบ่ย้านคนหรอกครับพี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดเอาละพี่น้องเอ้ยสวยสวยสวยใกล้สิได้เห็นลูกน้อยแล้วครับพี่น้อง ลักษณะอาการแบบนี้ แม่เขาบ่ย้านคนเข้าฮังเรื่อยๆแบบนี้ครับ โอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้อง โอ้รอเบิ่งนำกัน ล่ะพี่น้องจนกว่าเขาจะฟักออกมาให้เห็นลูกน้อยพุ่นล่ะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่อุ้ยพี่น้องออกมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วลุ้นลุ้นเอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ยคือมางามแท้คักแท้น้อ เบิ่งละพุ่นพี่น้องว้า สวยสวยพี่น้องเอ้า ไปทางไหนบัดนี้เอาไปทางไหนเอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องไปแล้ว